สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นจะมากินข้าวกับนี่เลย ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ไตปลาคั่วสุกค่ะ ของครัวไทยๆและไทยทูยูนะคะ นี่เลย ไตปลาคั่วสุกครัวไทยๆและไทยทูยูนะคะ นี่เลย นี่เลย ฉ่ำๆเลยค่ะทุกคน หอมมาก เครื่องแกงใต้นี่คือที่สุดอร่อยค่ะ มีลูกเนียงสตอดอง สตอดองของครัวไทยๆนะคะ แล้วก็มียอดฟักแม้วต้มค่ะ แล้วก็อะไรนะหน่อไม้ฝรั่ง พริก กุ้งทอด หมูทอด แล้วก็ผักต่างๆนะคะ เพียบเลย มีแกงส้มด้วยนะคะ ชอบในความหอมความเข้มข้นของไตปลาคั่วสุกของครัวไทยๆค่ะ เข้มข้นมาก ล้างมือ กินกับนี่เลย ปกติมิ้นจะกินกับผักสดรอบนี้กินกับผักต้มค่ะ นี่เลย ยอดฟักแม้วอ่อนๆเลย กลมกล่อม หอมเครื่องแกง ผักไห่ค่ะ รอบที่แล้วเรียกมาหน่อยเรียกผิดนะคะ ผักไห่ หวาน ลูกเนียงดอง แกงส้มแบบไม่เผ็ดมาก ลูกเนียงดองกรอบๆเลย สตอดอง เวลาสั่งมาถุงหนึ่งอะมิ้นกินแค่ช้อนเดียวก็คือแบบเข้มข้นมาก คือกินได้นานอะ ห่อหนึ่งไม่ใช่น้อยๆ น่าจะ200กรัม250กรัม หมูทอด เผ็ดจัดอร่อย ไตปลาคั่วสุกนะกินกับผักสดก็อร่อยผักดองก็อร่อย ผักต้มก็ได้ กินแทนน้ำพริก เผ็ดจัดจ้าน มีลูกปะดองของครัวไทยๆด้วยนะคะ ลูกปลาดองใครเคยกินมั้ง ลูกปลาดองเนี่ยส่วนใหญ่มิ้นจะชอบกินเล่นค่ะ เอาลืมเอาช้อนมาอีก ไม่ <laughs> ได้เอาช้อนไว้ไหนใช้มือจกก็ได้ นี่ เปลือกเขาจะแข็งๆค่ะ ก็นิยมกินข้างในมัน นี่ มันจะมันๆ มันอะ ลูกปะดอง กรอบๆเลยค่ะ มันมาก กินกับไตปลาคั่วสุก ผักต้มนะคะข้อดี แก้เผ็ดได้ดีค่ะ เวลากินอะไรเผ็ดๆแล้วก็คือแบบเป็นผักที่แบบกินแล้วหวาน คนใต้นิยมกินกัน กรอบมาก แล้วก็มันมาก รสชาติคือกรอบมัน แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆเพราะมันเป็นของดองอะ ผักไห่ เม็ดข้างในจะอ่อนๆอร่อยมาก กุ้ง เด้งมาก กรอบมาก น้ำเยอะ ทุกคน ใครชอบกินแบบว่า เครื่องแกงใต้พวกน้ำพริกใต้ๆนะคะ แนะนำเลยค่ะไตปลาคั่วสุกของครัวไทยๆนะคะ จะบอกว่าอร่อยแล้วก็มิ้นก็กินบ่อยด้วย มันจะมีฉลากสีเหลืองแล้วก็สีแดง ถ้าใครอยากกินแบบว่าเผ็ดไม่มากอะไรเงี้ยก็คือกินเป็นฉลากสีแดงนะคะ ก็คือจะเป็นรสแบบปกติอันนั้นอะแล้วก็อันนี้จะเป็นรสแบบเผ็ดจัดจ้านนะคะนี่เลย สามารถทำน้ำยาขนมจีนได้ด้วยนะใส่น้ำแล้วก็ใส่นี้ลงไป ไม่ต้องปรุงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วใส่เขาเรียกอะไรนะมะเขือเปราะใส่หน่อไม้กลายเป็นแกงไตปลาแบบอร่อยเลยอะค่ะ ก็คือหรือว่าเราจะกินแบบกินกับข้าวก็ได้ เราได้ไตปลาแบบชิ้น ชิ้นใหญ่มาก ก็ใครอยากกินก็ในตะกร้า TikTok ของมิ้นเลยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ